เอาละทุกคนครับ ตอนนี้เราก็มาที่บูธ Kawasaki ครับ ซึ่งในงาน Motor Expo 2024 นะ Kawasaki เขาก็มีการเปิดผ้าคลุมไปถึง 5 คันเช่นเดียวกันครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่แฟนๆ นั้นรอชมอัปเดต แล้วก็สีสันใหม่อยู่ด้วยครับ แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับเจ้าหน้าที่ของ Kawasaki นะครับ พี่โตครับผมมาให้ข้อมูลกันครับผม
ครับสวัสดีครับ
เริ่มกันเลยกับรถที่ผมกำลังนั่งอยู่ตรงนี้เป็น Ninja 500 ครับ
ใช่ครับ
ตัวที่มีการเปิดผ้าคลุมมาในวันนี้ แล้วก็มีพัฒนาการจากรุ่นล่าสุดขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับ พี่โตมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
ตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับมันถูก RCC ขึ้นมาหนึ่งก็คือเครื่องยนต์มันเปลี่ยนภายนอกมันอาจจะดูเหมือนไม่ได้เปลี่ยนแต่จริงๆเนี่ยเรื่องของระยะชักเอยเรื่องของการออกแบบข้อเหวี่ยงใหม่มันถูกปรับออกแบบมาใหม่หมด และรวมไปถึงดีไซน์ของตัวรถเองเนี่ยมันก็ถูกปรับเปลี่ยนไม่ว่าจะไฟหน้า fairing ข้าง fairing อกไฟข้างล่าง
ดู compact
รวมถึงไฟท้ายเอยก็ดีไซน์ใหม่
แล้วก็ช่วงเองนี่ผมมองว่ารถมันมีความกระทัดรัดมากนะ ไซส์มันแบบดูเล็กดูน่าขี่มากๆนะครับ
เรื่องช่วงเองเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกับ Ninja 400 นิดนึง
ไม่เหมือนกันหมด
ใช่ แล้วก็ตัวหน้าจอที่เป็น TFT
จอมี detail ที่ค่อนข้างโอเค แล้วก็ไม่ใหญ่มากแต่ว่าก็อ่านง่ายนะครับไซส์ใหญ่
ครับ รวมถึงมันสามารถเชื่อมต่อกับ Radiology The App ของ Kawasaki ได้
ถ้ามองลอดคนขี่ไปเนี่ยมองถามไปจะเห็นตัว keyless มาให้ด้วยครับ เป็นครั้งแรกป่ะในซีรีส์นี้ที่มี
ทางแรกในซีรีส์ 500 ครับ
Ninja 500 เปิดราคาเท่าไหร่นะครับ
219,800 ครับ พร้อมกับในงานเราจะมี Gift Voucher ให้ 8,000 จริงๆ ราคาคือเท่ากับตัว Ninja 400
อ๋อ ราคาเท่ากับตัว Ninja 500แต่ว่าเป็นตัวที่อัปเดตมาพอสมควรเลยนะ
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็น keyless ไม่ว่าจะเป็นจอขยับ CC ขึ้นมา แต่ว่าเราให้ราคาเดิม
วันนี้เปิดตัวมาเนี่ยก็มีคู่แฝดของ Ninja 500 มาด้วยกันครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อไปครับ เป็น Z500 นั่นเองครับผม พี่โตผมเห็นตัว Z500 แล้วเนี่ยก็แอบคิดถึงตัวรุ่นพี่นะ Z900 ครับ มีดีไซน์ที่ดูคล้ายๆกันอยู่นะครับใช่ไหม
ใช่ครับมันถูกออกแบบมาเป็นสไตล์ซูโกมิซึ่งเป็นสไตล์ของตระกูล Z ทั้งหมดของเรา
สังเกตว่า main frame ก็ทำสีเขียวนะครับ match กับตัวสีล้อด้วย แล้วก็เครื่องยนต์เป็นบล็อกเดียวกับตัว Ninja 500
ใช่ครับ เครื่องยนต์เป็นบล็อกเดียวกันแต่อาจจะมีความแตกต่างกันที่แรงบิดนิดนึง แรงม้าเท่ากันคือ 52 จริงๆ ตัวแรงบิดก็เท่ากันที่ 46.2 แต่ว่ารอบเครื่องของแรงบิดจะต่างกันที่ตัว Ninja จะมาที่ 6,000 รอบ แต่ตัวนี้เป็นที่ 7,500 รอบ
อ๋อ แบบนี้นี่เองครับ จุดที่ไม่เหมือนเลยกับ Ninja ก็คือตัวชิ้นเฟรมกับตัว fairing ใช่ไหมครับที่ต่อกันเลย
ใช่ครับจริงๆ fairing ตัวนี้ก็ออกแบบใหม่มาเหมือนกัน ตัวไฟหน้าเองก็เหมือนกัน จะมี 3 ดวงก็คือ 2 ดวงเป็นไฟต่ำแล้วอีกดวงตรงกลางจะเป็นไฟสูง
เท่ขึ้นกว่าเดิมนะดูชัดเจนขึ้นกว่าเดิมเห็นไหมสรีระตรงนี้ก็น่าขี่อ่ะพี่โตผมว่านี่มันรถ 150 ซีซีป่ะเนี่ย
จริงๆถ้านั่งมันต่างกับ Z400 นิดนึงทำให้นั่งสบายขึ้นกว่าตัวนั้น
จะ สบายขึ้นตำแหน่งถังน้ำมันนะครับแล้วก็หนีบเข่าลงมาตรงนี้คือมันพอดีมากนะตรงนี้ทำว้าวเนี่ยดูกระชับนะแล้วราคาพี่โต
จริงๆราคาเท่ากับตัว Ninja 500
โปรโมชั่นเหมือนกันไหม
โปรโมชั่นเหมือนกันครับ 8,000 บาท
อ๋ออันนี้ก็อยู่ที่เลือกเลยนะถ้าคุณชอบแบบ street bike แบบนี้นะก็มาที่ตัว Z ถ้าชอบแบบ full fairing ก็ต้องไปที่ Ninja นั่นเองนะตัว Z500 เนี่ยมีสีให้เลือกกี่สีพี่โต
ตอนนี้มีให้เลือกอย่างละสี แต่ว่าในอนาคตอาจจะมีสีเพิ่มเข้ามาเหมือนกับคันข้างๆครับ ZX6R ซึ่งตัวนี้ก็อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้มันก็มีแค่สีเดียวคือสีเขียว ซึ่งเอาจริงๆสเปคมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแต่ว่าเราเพิ่มสีทางเลือกมาให้กับลูกค้า
เขาเรียกสีอะไรอ่ะสีแบบนี้
สีนี้เรียกว่าสี Metallic Matte Grey Ebony Matte ก็คือสีด้าน Grey ก็คือสีเทา Ebony คือสีดำที่อยู่ตามตรงนี้
ครับ ดูแล้วมันลงตัวมีความดุล้ำนะ Ninja ZX6R เนี่ยตอนนี้ราคาที่เปิดตัวในปีนี้
ตอนนี้ก็คือ 399,000 โปรโมชั่น 10,000 บาท แล้วก็สีพิเศษที่มาเนี่ยมีจำนวนจำกัด
กี่คันครับ
ตอนนี้เราอุบไว้ก่อน
อ๋อบูไว้ก่อนถ้าอยากหล่อไม่เหมือนใครแสดงว่าต้องจัดคันนี้นะ
ใช่ครับแต่ว่าราคาเราก็ไม่ได้ปรับราคาเดียวกันโปรเดียวกันจริงๆก็ต้องบอกว่าเราปรับโครงสร้างราคาลงมาจากก่อนหน้านี้ที่มัน
ใช่ไหมฮะ ราคาเดียว นะครับ
498,000
ใช่ครับลงมาเยอะเลยเกือบแสนนี่คือตอนนี้คือเล่นได้คุ้มเลยนะเป็นรุ่นที่เรียกว่าซื้อมาแล้วนะเอาไปลง track ได้เลยนะสำหรับ Ninja ZX6R นะครับในกลุ่มสปอร์ตนะครับทั้ง Ninja ทั้ง Z เนี่ยก็ดูไปจนแบบว่าเข้าใจในหลายๆข้อมูลแล้วแต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้มีการเปิดผ้าคลุมสีใหม่ของตำนาน W ของ Kawasaki ด้วยพี่โตพาผมไปดูหน่อยผมอยากรู้ว่าชื่อสีอะไร
ก่อนแวะไปทางสีใหม่ผมขอคุยกับสีเก่าของ
ได้โอเค
W230 สักนิดนึง
สีเดิม
ใช่ เพราะว่าตัวนี้จริงๆเราก็เปิดตัวไปเมื่อตอนเดือนกันยายนปลายเดือนกันยา
ไม่นานนี่เองไม่นานนี่เองใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้เรามีในงานนี้กับสีขาวเนี่ย
ครับ
เรามีโปรโมชั่นให้
ส่วนลดครับ
7,000 ใช่ครับ จากราคา 149,900
สีขาวเนี่ยส่วนลด 7,000 นะครับ
แล้วก็ในส่วนของ rack กับกันล้มแล้วก็ตัวกันรอยถังเนี่ยสามารถซื้อได้ในราคาพิเศษ
อ๋อ ครับ
ซึ่งเป็น Genuine Part ของทาง Kawasaki ใช่ครับ
ของคาวา ก็คือนอกจากจะมีส่วนลดแล้วเนี่ยยังมีราคาพิเศษสำหรับชุดของแต่งใช่ไหมครับสำหรับรุ่นเวอร์ชันสีขาวนะครับ
ใช่ครับ เวอร์ชันสีขาวครับ
ราคาจริงๆของ W230 ก็ถือว่าไม่ได้แรงนะราคากำลังน่ารักปีนี้เขาเปิดตัวไปไม่นานสีใหม่ที่เราแอบส่องอยู่ที่เมืองนอกครับมาแล้วนะฮะเรียบร้อยแล้วครับผม
ถูกต้องครับ ก็อันนี้เป็นสีใหม่นะครับ เป็นสี Metallic Ocean Blue Ebony
เป็นสี
น้ำเงินน้ำทะเล
น้ำเงินน้ำทะเลนั่นเองครับก็คือน้ำเงินแบบญี่ปุ่นด้วยนะแล้วก็มีความเป็นมิวสิกในเนื้อสีเนี่ยครับเพื่อนๆถ้าดูใกล้ๆจะมีความประกายยิบยับนะครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะสวยสวยสวยผมว่ามันดูคลาสสิกมากขึ้นแต่ว่าทรงพลังด้วยสีน้ำเงินนี้ซึ่งคาวาชอบใช้โทนนี้แหละ
ครับ ใช่ครับกับ W800 ตัวแรกที่เอามาขายก็เป็นสีนี้
สีนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ราคาสำหรับตัวสีใหม่นี้อยู่ที่ไหนพี่โต
ราคาเท่าเดิมเลยครับไม่เปลี่ยน 149,900 900
149,900 เองนะ พอมาเป็นสีน้ำเงินเนี่ย บางคนที่อาจจะไม่ชอบสีขาวผมยกตัวอย่างนะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทุกคนที่สนใจนะครับ เข้ามาดูตัวจริงกันได้ที่บูธ Kawasaki ครับ แน่นอนนะ ไม่ได้มีแค่นี้ เพราะว่า Kawasaki ก็มีหลายโซน แล้วมีโซนที่ได้ข่าวว่ามีส่วนลดแรงๆมาให้ชมด้วยอยู่ด้านหลังนี่เอง
ครับ
พี่โตพาไปชมหน่อยครับ เรามาที่คันนี้เพราะว่าผมได้ข่าวมาว่าในงาน Motor Expo 2024 มีส่วนลดมาแบบว่าค่อนข้างจะแรงๆเลยนะ
จากราคา 269,000
ครับ
ตอนเนี้ยลดไป 50,000 บาท
แล้วมีเรื่องของโปรอื่นไหมครับ เรื่องประกันเรื่องพรบมีไหม
มีครับ มีเหมือนกันครับ
เฮ้ยคนที่สนใจรถในสไตล์ KLR เนี่ยขี่แล้วเข้ามือมี power ให้เล่น มี character ของความเป็นรถสูบโต คันนี้เล่นได้นะบอกเลยนะเพื่อนๆนะรอบๆเราก็ยังมีตัวที่เป็นรถทรงวิบากครับ ตัวนี้ KLX 110R ราคาเท่าไหร่พี่โตตัวนี้
94,600 ครับ
94,600 เป็นรถที่ไม่ได้วิ่งบนท้องถนนนะ เป็นรถที่ซ้อมขี่ในสนามแข่งอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ฝึกฝนนะครับการแข่งขัน
ใช่ครับ เป็นรถที่จดทะเบียนไม่ได้ จริงๆอ่ะคือมันมีขั้นตอนการขออนุญาตผลิตเนี่ยค่อนข้างยาก จริงๆเราอาจจะลดจำนวนผลิตลงไป ตัวนี้มันอาจจะกลายใช่
จะหายากนะ
มันจะกลายเป็นของแรในอนาคต
ถ้าอยากจะเก็บไว้ต้องรีบมาดูเลยนะ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับ รถที่จดทะเบียนได้อยู่ฝั่งนู้นครับ
KLX 230 SE เนาะมันเป็นรถที่มีน้ำหนักเบาเหมาะกับการที่จะไปขี่แบบ
ครับ
Hard Enduro
มันไม่กินแรง มันไม่กินแรง
ใช่มันเบา มันไม่กินแรง ไปขี่ท่องเที่ยว
ก็น่าจะมีโปรมาเหมือนกัน
มีโปรเหมือนกันครับ
นอกจากจะเป็นรถที่เล็กน้ำหนักเบาเนี่ยความซับซ้อนของเครื่องยนต์ก็น้อยด้วย ไม่ต้องกลัวว่าขี่เข้าป่าแล้วไม้แฉลงลูกหม้อน้ำ
ล้มลงไปใช่ถูกต้องครับ เปลี่ยนหัวเทียน หัวเทียนวงหัวเทียนบอดเปลี่ยนหัวเทียนง่ายมาก
ราคาตอนนี้ราคาจำหน่ายเท่าไหร่ครับ KX
ราคาเริ่มต้นที่ 139,000 โปรโมชั่นสูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาท
แล้วก็สุดท้ายในโซนนี้ก็ยังเห็นจอดอยู่ตรงโน้นหนึ่งคันครับตำนาน touring ของ Kawasaki ที่มี user ใช้อยู่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีจัดงานด้วย ผมก็เคยไปร่วมด้วยนะครับเบอร์ซิ
ราคามันอยู่ที่ 259,000
ราคา 200,000 ลงมาที่ 250,000 นะ
ใช่ครับจากราคา 329,000 แต่ว่าเราก็ยังมีโปรโมชั่นให้อีก
ราคาดีมากนะครับ
8,000 บาท
โหซื้อได้ในราคา 200,000 ต้นๆนะสำหรับ Versys นะครับ นอกจากจะในโซนนี้แล้วเนี่ย จริงๆแล้วยังมีรถที่เปิดตัวไปเร็วๆนี้และขายดีด้วย ตัวเมโกโรนั่นเองครับผม
ใช่ครับ
ได้ข่าวว่ายอดขายค่อนข้างดี ราคาจริงๆแล้วสูงกว่า W230 ด้วย แต่ว่าทุกคนครับ เมโกโร S1 ครับ ถ้าอยากรู้ว่าสมรรถนะเป็นอย่างไรครับ ก็ไปชมกันได้ที่ช่องของ MotocrossMagazine Channel ของเราครับ YouTube ครับ Review เรียบร้อยครับผม Review แบบ full review เลยฮะ
สำหรับตัวนี้นะครับก็โปรโมชั่นอยู่ที่ 5,000 บาท
ส่วนลด 5,000 บาทด้วยครับผม
ใช่ครับ
ด้านหลังเรานะยังมีหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Z900 ครับ แล้วก็ W800 นะครับผม แล้วก็ฝั่งนู้นนะที่เป็น marine ของ Kawasaki ก็คือตัวเจ็ตสกีนะครับ มาโชว์ครบเช่นเดียวกันครับ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นในรุ่นอื่นๆ ที่เราอาจจะไม่ได้กล่าวถึงเนี่ยรอให้แฟนๆ เข้ามาสอบถามแล้วก็ขอรายละเอียดกับทางเจ้าหน้าที่ของ Kawasaki นะครับ ก็สามารถมาได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนะครับ 2567 ครับ ที่บูธ Kawasaki ในงาน Motor Expo ครับสำหรับคราวนี้นะผมก็ต้องขอบคุณพี่โตมากๆครับผมสำหรับข้อมูลนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
แล้วเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ครับผม แล้วเจอกันครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ